เขาไม่เรียกชามพิเศษนะเขาเรียกชามของผู้ใหญ่กับเด็กเขาจะเขียนว่าผู้ใหญ่แปดบาทแล้วก็เด็ก
อืม อ๋อ ห้าบาทอ๋อ
ห้าบาทนะ ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างก็คือว่าไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวแคะเจ้าอื่นที่อื่นก็จะเป็นเต้าหู้ขาว
ใช่
แล้วก็ไม่ทอดคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับด้านหลังผมเป็นวัดดงมูลเหล็กนะครับเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทางเข้าโรงพยาบาลธนบุรีใครที่เป็นนักชิมจะรู้ดีว่าช่วงเย็นๆนะครับแถวนี้มีของกินเยอะมากแต่ถ้าเกิดมากลางวันล่ะกินอะไรใช่ไหมนี่เจ้าโน้นเลยฮะคนกำลังยืนรอเพียบเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะป้าย
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ สอง ขวด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่งฟรีทั่วประเทศ
ร้านนี้นะคุณผู้ชมเก่าแก่ยาวนานหลายสิบปีแล้วนี่เจ้าของร้านพี่พิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้นี่ผมนี่มาแถวนี้ประจำนะกลางคืนก็มีของกินเยอะ
เยอะเยอะ
นะแล้วร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าร้านนี้ขาย
ก็ก๋วยเตี๋ยวแคะ
ก๋วยเตี๋ยวแคะทำไมถึงขายก๋วยเตี๋ยวแคะเป็นจีนแคะไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นคนจีนแคะด้วย
ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวแคะนี่มันต้องมีอะไรถึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแคะ
หลักๆนะก็คือตัวเต้าหู้
อืม เต้าหู้
เต้าหู้ยัดไส้
เต้าหู้ยัดไส้หมูสับ
ใช่ใช่
อ่าที่นี่มีลูกชิ้นกี่แบบครับ
เอ่อมีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้ง
ครับ กุ้ง
หรือกล้วยแล้วก็มีเต้าหู้ยัดไส้
หรือกล้วย มีเต้าหู้ยัดไส้
ครับ
ของเรานี่เริ่มมานี่รุ่นเท่าไหร่นะฮะ
เอ่อท่านนับเฉพาะรุ่นผมนะก็
อืม
ไม่นานก็สามสิบกว่าปีเอง
แล้วสูตรนี่ไปเอามาจากไหนฮะพวกเต้าหู้พวกอะไรพวกนี้
ก็จากรุ่นก่อนนั่นแหละ
จากรุ่นก่อนเลย
จากรุ่นก่อนก็คือญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่เราเคยอยู่กับเขาเราเคยช่วยเขาอะไรเงี้ยช่วยเขาทำจุดเด่นเลยนะไอ้นี่เราก็ตามที่เข้าใจที่ลูกค้าคนอื่นเขาพูดให้ฟังว่าก็คือเอกลักษณ์เอกลักษณ์ก็คือเต้าหู้ยัดไส้
อ่า อืม เออ อ่าก้อนใหญ่มาก
ก้อนใหญ่แล้วก็มันไม่ใช่ว่าก้อนใหญ่นะมันรสชาติก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยเต้าหู้ยัดไส้มันมีหลายแบบ
อ่า อืม
หลายแบบมันอาจจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปั้นก็ปั้นคนละแบบกันไม่เหมือนกัน
อ่า ครับ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่นี่ก็คือเป็นสูตรที่มาจากทางใต้
อืม อ๋อมาจากทางใต้
ทางใต้อ่าเพราะว่าเรามาจากทางใต้
อ่า
ก็สูตรเนี้ยมันจะเป็นปั้นลักษณะนี้มันจะไม่เหมือนกับบางที่
อ่า อ่า
บางที่
อ่า
แล้วก็เราก็ทำในลักษณะที่ว่าเป็นแมสทำเยอะใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างก็คือว่าไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวแคะเจ้าอื่นที่อื่นก็จะเป็นเต้าหู้ขาว
ใช่
แล้วก็ไม่ทอดที่นี่ที่ผมเห็นแตกต่างคือจะเป็นเต้าหู้ทอด
แต่ขาวก็มีนะขาวก็มีนะ
ขาวก็มีใช่ไหม
มีมี
อ๋อมีสองแบบ
อ๋อปกติเราใส่ให้อย่างละชิ้นเพราะมันชิ้นใหญ่อะชิ้นใหญ่ก็อย่างละชิ้นก็เต็มที่แล้ว
อ๋ออย่างละชิ้นอยู่แล้ว โอ้ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากตอนนี้ขายใหม่ๆชามเท่าไหร่
คือตอนนั้นเป็นรุ่น อา อยู่กับอา
อ่าอ่า อ่าอ่า
อาเขาจะขายว่าปกติชามละแปดบาท
แปดบาท
แล้วก็เขาไม่เรียกชามพิเศษนะเขาเรียกชามของผู้ใหญ่กับเด็กเขาจะเขียนว่าผู้ใหญ่แปดบาทแล้วก็เด็ก
อืมอืม อ๋อ ห้าบาทอ๋อจนปัจจุบันนี้ตอนนี้ชามละ
ห้าบาทนะ ตอนนี้ที่ร้านก็คือชามปกติก็คือห้าสิบบาทถ้าพิเศษก็หกสิบบาท
ห้าสิบบาท พิเศษก็หกสิบเองคุณผู้ชมมาทานได้มีเส้นอะไรบ้างฮะ
เอ่อตั้งแต่มีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่แล้วก็จะหมี่
อ่ามีแห้งมีน้ำว่ากันไป
ใช่ใช่
เปิดกี่โมงฮะ
หกโมงครึ่งนี้คือเราเราเราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเอาว่าเป็นว่าหกโมงครึ่งมาได้เลย
ก็หลัง มาหลังหลังหกโมงครึ่งอ่ะ
อ่าหกโมงครึ่งนี่เริ่มมาทานได้เลยถึงกี่โมงฮะ
หลังหกโมงครึ่ง ก็ตอนเย็นก็ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งก็น่าจะหมดแล้วคุณผู้ชมนะทุกวัน
ทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนะ
ก็หยุดก็เป็นเทศกาล
อาเฉพาะเทศกาลแล้วกันนะแปลว่าเปิดทุกๆวันเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกที่ตั้งร้านก่อนร้านนี้อยู่ไหนฮะ
เอ่อตรงนี้เขาเรียกว่าซอยสี่สิบสี่
ซอยสี่สิบสี่
ปากซอยโรงพยาบาลธนบุรี
ปากซอยโรงพยาบาลธนบุรีตรงข้ามวัดดงมูลเหล็กอ่าเนี่ยมาได้เลยคุณผู้ชม
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ไปจอดรถที่สวัสดิการทหารเรือ
อ่า
ขอบคุณเฮียมากเลย
ครับ
เดี๋ยวลองชิมสักชามหนึ่งนะขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีเยอะนะคุณผู้ชมจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำเย็นตาโฟอะไรก็มีหมดแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยแบบโบราณนะเขาต้องสั่งแบบเนี้ย เส้นหมี่น้ำไม่ต้องปรุงฮะเชงเชงมาแบบเนี้ยส่วนร้านนี้เนี่ยเอกลักษณ์คือนี่เต้าหู้เต้าหู้ยักษ์เนี่ย ใหญ่มากแล้วก็ให้มีสองแบบด้วยมีแบบแบบทอดด้วยนะแล้วก็แต่เนี้ยจะมีแบบนึ่ง ชิ้นใหญ่มากนะนอกนั้นก็จะมีลูกชิ้นกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นปกตินะครับ แล้วก็มีหือกล้วยเครื่องเขาจะมีประมาณนี้ครับ ชิมน้ำซุปก่อน อืม น้ำซุปดีนะไม่เค็มจนเกินไป แต่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือนี่แหละ อันนี้เขาเรียก ของมันต้องมีสำหรับก๋วยเตี๋ยวแคะเอาแล้วนะไปแล้วนะ บางเจ้านะ เขาก็ทำเต้าหู้ยัดไส้นะ แต่ก็จืดจืดเจ้านี้มีรสชาติคุณผู้ชม ตัวหมูตัวหมูอะไรนี่อร่อยเลย แบบทอดเนี่ยเต้าหู้มันจะมีรสชาติเค็มๆหอมๆผสมกับหมูสับที่เขาหมักมาแล้ว โอเคนะ เรามาลองแบบนึ่งมั่ง อืม อืม อันนี้ก็จะไม่รสจัด มันก็จะเป็นเต้าหู้ที่ จืดกว่าตัวที่ทอดนะฮะจืดกว่า ก็แล้วแต่คนชอบ พอแบบนึ่งมันก็จะแบบ อาจจะจืดกว่านี่ลูกชิ้นกุ้ง อืมชิ้นกุ้งอร่อยด้วย ตัวอื่นๆอ่ะก็ปกติทั่วไป แต่ตัวที่ ผมว่าไม่เหมือนใครก็คือตัวนี้แหละ ลองแวะมาดูนะครับร้านนี้ต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวแคะพรานนกลองมากินดูเต้าหู้ยักษ์
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ